อะไรวะ
รอดได้ไงวะ
อ้าว อ้าวอ้าวอะไรวะ
อ้าว
โอ้เฮล
อ้าว อ้าว
ท่อบ้านเล็กนะท่อบ้านเล็ก
มาเล็กเลยละ
มี shortcut มันมี
ว้าย
shortcut มันมี shortcut มันมี
เฮ้ยอะไรของมันวะ
shortcut เอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย shortcut
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่เอากูไปเล่นอยู่ตรงนี้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย short <chuckles>
อีกแล้ว
มันมี shortcut กี่อันวะ
เอ้าฮะ
อ้าว อ้าว อ้าวเฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
วะ
ปลาเล็กเลยอ่ะ
บอกสิ เออ บอกสิว่าหลุม <chuckles> ว่าหลุมอยู่นี่ เฮ้ย มันมี shortcut <chuckles>
อ่ะอ่ะอ๋อหลุมอยู่นี่ใช่ไหม
ใช่ใช่อยู่บ้านเล็ก
อ้าว
ใช่ หลุมอยู่บ้านเล็ก
อ่ะอ่ะ เดี๋ยว
ลูกบอกหลายรอบแล้วเนี่ย
<chuckles>